โอ้โห จะมาตกทำไมตอนอัดคลิปวะเนี่ย Very good. เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม LEO18 Channel แล้วก็ Friday Night Funkin mod Kou 3.0 นะครับนะ หรือ V3 มาแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพลงอะไรเนี่ย Lockdown ใช่ไหม ผมอ่านถูกไหม คือผมเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผมนะ โอ้ Hi KOU แล้วก็คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้ดู mod มานะครับผมนะ ไม่ได้ดู cutscene เลย โห ชื่ออะไรวะ ลืม โอ้โอ้ no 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 กดไม่โดน no no โอ้โห เมื่อกี้กดไม่โดน เล่นแต่ Funky Friday จนลืม โอ้ my god เล่นแต่ Funky Friday จนลืมว่าตัวเองกดปุ่มแบบขึ้นลงซ้ายขวาแบบนี้ได้กันเลยทีเดียว แต่ถึงยังไงก็ตาม กูก็เล่น hitbox ไม่เป็นเหมือนเดิมวะแหละ <laughs> เพลงเพราะดีแฮะ เออ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ KOU ถึงหน้าตาเขาจะเหมือนผู้หญิงและเสียงเหมือนผู้หญิงแต่ความจริงมันเป็นผู้ชายนะครับ เออสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่จำไว้ด้วย ถ้าเข้าใจผิดอะนะสำหรับ mod นี้ไม่งั้นแบบเรดาร์พังกันเป็นแถบๆอะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง mod นี้เนี่ยต้องแตกไฟล์อีกแล้วนะครับผมนะ คือเหมือนว่าเขาจะเลิก port ไฟล์ APK แล้วไป port ไฟล์ชิปแบบ Pi Engine มากกว่า แล้วตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ก็ Pi Engine มันก็ port ง่ายดีนะ เออ นะครับ เออ แล้วก็ผมขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลานานมาก แม่งโพสต์แต่แถบชุมชนอย่างเดียวเลย โอ้ <laughs> เพลงโคตรเพราะเลย ยังกับกาเซโลเลย โคตรเพราะ ทำไมกูกดไม่โดนเยอะจังเลยวะเนี่ย เนี่ยพลาดไปตั้ง 33 ตัวเลยเนี่ย What the fuck โอเคนะครับ เหมือนว่าเพลงจะจบแล้ว งั้นก็ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยละกันนะครับผมนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย แล้วก็เพลงก็จะมีตามนี้นะครับ เออ หกเพลง